โอ้โหฮะดูกระถางว่านสี่ทิศของน้าเล็กตอนนี้ แล้งตายหมดแล้วนะคือใบเขาตายหมดแล้ว มาดูฮะน้าเล็กจะจัดการยังไงนะ เนี่ยใส่กระบะเงี้ยปีที่แล้วออกดอกไปเรียบร้อยแล้วนะ มาปีนี้เราจะจัดการกันยังไงดี ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตาม สวัสดีครับวันนี้สุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็ก วันนี้พามาดู กระบะที่น้าเล็กปลูกว่านสี่ทิศไว้เมื่อปีที่แล้วนะ ชนิดที่น้าเล็ก ตัด ขั้วนะด้านบนเนี่ยตัดขั้วปลายยอดเนี่ยเสร็จแล้วก็ออกดอกโดยแบบประเภทไร้ใบนะไม่มีใบ นะ ก็ออกดอกกันไปเรียบร้อยนะให้ชื่นชมกัน ส่วนปีนี้ น้าเล็กจะไม่ตัดขั้วนะ นี่เราจะไม่ตัดขั้ว แล้วเราก็จะ ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเอาแค่ดินกลบเฉยๆนะ มาคอยดูกันว่า มันจะออกดอกเป็นยังไงนะจะมีใบหรือไม่มีใบนะ ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะ รับรองว่า แล้งนี้ได้เห็นดอกสวยๆของว่านสี่ทิศในกับ นี่แหละครับสุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กวันนี้มาจัดการกับ กระบะที่น้าเล็กปลูกว่านสี่ทิศไว้เมื่อปีที่แล้วนะ ออกดอกกันทุกต้นทุกต้นเลยฮะนะ ประเภทว่าไร้ใบนะ ออกแต่ดอกเพราะน้าเล็กตัดขั้วหมดเลยตัดขั้วตรงเนี้ยข้างปลายเนี่ย แต่ละต้นก็ ออกหลายดอก นะ หรือว่า น้าเล็กจะตัดขั้วทุกอัน ปีนี้ก็เปลี่ยนแผนสักหน่อยไม่ตัดขั้วแล้ว นะน้าเล็กก็จะ เอาดินเรากลบเนี่ยแหละกลบไปเฉยๆเนี่ย กลบไปเลยฮะ แล้วก็รดน้ำกัน คือพวกนี้ก็เป็นพืชตระกูลเหมือนหัวหอมฮะนะมีหัวใต้ดิน ไม่ต้องกังวลเขาไม่ตายแน่นอน นี่แหละ นี่ มันมีปุ๋ยอยู่เนี่ยโอ้โหนี่ด้วงต้องเอาทิ้ง เดี๋ยวเราก็จะ รดน้ำกันนะ โหด้วงเยอะเลย ใครที่ปลูกไม้เนี่ยถ้ามีด้วงเนี่ยต้องระวังด้วงจะกินราก เรียบร้อย หลังจากที่เราปลูกเรียบร้อยน้าเล็กก็จะรดน้ำนะ พวกนี้ก็สามารถที่จะเอาไว้กลางแดดได้เลยนะไม่ต้องกลัว เพราะว่าเขาทนแดดทนแล้งอยู่แล้ว เนี่ยหน้าแล้งเขาจะทิ้งใบ ต้องเลี้ยงให้ทิ้งใบนะฮะถึงจะสวย ทิ้งใบเสร็จแล้วเขากลัวตายเขาก็จะออกดอกให้ชม ต่อไปแทบจะไม่ต้องรดน้ำเลยน้าเล็กก็จะปล่อยไว้เลย ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ